มาด้วยค่ะ
ป้าป้ามีเก้าอี้ไหม
เอาตอหาได้ไหม
เกี่ยวเลยเนี่ย ทีมันไปทางนู้น
โอ้ยังสวยอยู่เลย เองเนาะอันนี้นี่หนองอะไรอ่ะ หนองอะไรได้มาจากไหนเนาะ
เรียงภูบ้านเนี้ย
รับจ้างเรียงภู
เรียงใบพลู
กิโลละห้าบาทครับผม
อ๋อใบ
คือยกยกเข่งภูค่ะ
เอาเหรอ
แล้วคราวนี้มันเลย
วันนี้มาด้วยกันหลายท่านมีท่านนายอำเภอสามพรานท่านนี้ค่ะชื่อนะคะ
ใจคุณยายเนาะ
งั้นท่านอีก
ฝั่งนึงตรงนี้
หนึ่งสองสาม
คุณยายค่ะเอามือจับเงินด้วย
ถ่ายรูปดีกว่า
ยิ้มด้วยคุณยายยิ้ม จะไปทำอะไรสองพันเนี่ย วันนี้มาด้วยกันหลายท่านมีท่านนายอำเภอสามพราน
ครับลูกครับ
ถือเอาลูกคุณยายขาจับ
หันหน้าไป
ค่ะพร้อมค่ะหนึ่งสองสาม
หนูหลังทุกวัน
เก็บเก็บเก็บซองเก็บซองลูก
หนูเก็บผักขาย
พร้อมค่ะหนึ่งสองสาม
ค่ะ